วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 นายกิติกร สิรินิกร รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 เป็นประธานเปิดการประชุม การดำเนินการจัดสอบ การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน หรือการสอบ RT ของนักเรียนชั้นป.1 ให้กับกลุ่มโรงเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารหรือโรงเรียนโครงการกพด.ซึ่งโรงเรียนในโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีจำนวน2โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนบ้านศาลาใหม่กับโรงเรียนวัดพระพุทธ รวมทั้งยังต้องจัดสอบให้กับโรงเรียนสังกัดตำรวจตระเวนชายแดน คือโรงเรียนตชด.บ้านลีนานนท์ด้วย นางวราพรแก้วสีขาวศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษกล่าวว่าสำนักทดสอบทางการศึกษาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดให้มีการสอบ RT ระหว่างวันที่ 1-4 มีนาคม 2565 ซึ่งโรงเรียนปกติให้ดำเนินการสอบไปตามความสมัครใจ ยกเว้นโรงเรียนในโครงการกพด.และโรงเรียนตชด.ที่ต้องดำเนินการพร้อมกัน ซึ่งที่ประชุมกำหนดให้มีการสอบ RT ในวันที่ 2 มีนาคม 2565 นี้
ถ้าเป็นกลุ่มโรงเรียนทั่วไปเราจะไม่ได้บังคับให้กับโรงเรียนต้องสอบนะคะไม่ว่าจะเป็นป.1 ไม่ว่าจะเป็นป.3 นะคะให้เขาสมัครใจแต่ในกลุ่มโรงเรียนของตามโครงการพระราชดำรินะคะหรือโรงเรียนกพด.หรือโรงเรียนตชด.อันนี้ก็คือให้สอบความแตกต่างก็จะต่างกันนิดนึงค่ะในเรื่องของการดำเนินการสอบก็คือคณะกรรมการที่ควบคุมการสอบของโรงเรียนในกลุ่มของโรงเรียนกพด.เราต้องใช้คุณครูที่มาจากต่างโรงเรียนค่ะในส่วนของโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนทั่วไปปีนี้นะคะก็คือว่าเราจะใช้ครูในโรงเรียนตัวเองดำเนินการสอบทั้งสองคนเลยค่ะแต่จะต้องเป็นครูที่อยู่ในกลุ่มการสอนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย
การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนชั้นป.1 หรือการสอบ RT จะมีการวัดความสามารถของนักเรียนในวิชาการอ่านรู้เรื่อง การอ่านออกเสียง มีการกำหนดคำพื้นฐาน การอ่านประโยค และให้นักเรียนจับใจความจากเรื่องที่อ่าน โดยการให้เลือกตอบ รวมทั้งได้มีการกำหนดคำและประโยค ให้นักเรียนอ่านออกเสียง เพื่อวัดความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนและนำผลการสอบไปใช้ในการพัฒนาเด็กให้มีความสามารถอ่านออกเขียนได้ บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ต่อไป